เริ่มต้นกันที่ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่อินเดียค่ะ มีการเปิดฉากโจมตีเป้าหมายอย่างน้อย 9 จุดในปากีสถาน รวมไปถึงที่แคว้นแคชเมียร์ด้วยนะคะ หลังจากที่มีเหตุการณ์สังหารนักท่องเที่ยวเกิดขึ้น ล่าสุดทางปากีสถานเองก็ตอบโต้แล้วนะคะคุณผู้ชม มีการใช้ปืนใหญ่ยิงข้ามพรมแดน เพื่อเป็นการตอบโต้การเปิดฉากโจมตีของอินเดียเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ รัฐบาลอินเดียออกแถลงการยืนยันว่าทางกองทัพเองได้มีการเปิดปฏิบัติการโจมตี ภายใต้ชื่อ Operation Sindoor มุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานของผู้ก่อการร้ายในปากีสถาน และในพื้นที่แคว้นแคชเมียร์นะคะ ส่วนที่ปากีสถานปกครองอยู่นั่นเอง โดยมีการอ้างว่าเป็นจุดที่ใช้ในการวางแผนค่ะ และมีการสั่งโจมตี การก่อการร้ายต่ออินเดียเกิดขึ้นตามแถลงการระบุว่าอินเดียมีความอดทนอดกลั้นในการเลือกเป้าหมายเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลาย โดยในการโจมตีครั้งนี้ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารของปากีสถานตกเป็นเป้าหมายแต่อย่างใด รัฐบาลอินเดียระบุว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นไปเพื่อตอบโต้เหตุกราดยิงนักท่องเที่ยวในแคว้นแคชเมียร์ฝั่งอินเดียเมื่อเดือนก่อน เหตุการณ์นั้นมีคนเสียชีวิตมากถึง 26 คนนะคะ ทางด้านกองทัพปากีสถานเองก็ระบุว่าอินเดียยิงขีปนาวุธข้ามแดนมาโจมตีในแคว้นแคชเมียร์ ซึ่งปากีสถานควบคุมอยู่อย่างน้อย 3 จุด เบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 7 คน ในจำนวนนี้ 2 คนเป็นเด็กด้วยนะคะ ขณะที่นายคาวาจาอาซิฟ รัฐมนตรีกลาโหมของปากีสถานออกมาบอกว่าการโจมตีที่อินเดียอ้างว่าเป็นการโจมตีเป้าหมายกลุ่มก่อการร้ายนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ ส่วนกองทัพปากีสถานประกาศจะตอบโต้การโจมตีอย่างน่าละอายและขี้ขลาดนี้ โดยมีรายงานว่ามีการยิงปืนใหญ่ข้ามพรมแดนเข้าใส่แคว้นแคชเมียร์ในส่วนที่อินเดียควบคุมอยู่แล้วนะคะ และกองทัพอินเดียก็กำลังดำเนินการในการตอบโต้อย่างเหมาะสมในระดับเดียวกันด้วย ทั้งนี้แคว้นแคชเมียร์ถือเป็นดินแดนพิพาทค่ะ ระหว่างอินเดียและปากีสถาน โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยแบ่งกันปกครอง หลังจากได้รับอิสรภาพจากอังกฤษก็เลยทำให้สถานการณ์ในแคชเมียร์มักจะคลุกรุ่นด้วยความรุนแรง ก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดสงครามเพื่อชิงดินแดนแห่งนี้มาแล้วถึง 3 ครั้ง ก่อนที่สถานการณ์จะกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง หลังเกิดเหตุกราดยิงนักท่องเที่ยวในฝั่งของอินเดียค่ะ